ฝันก่อนที่จะเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ ตอนนั้นน่ะณตอนนั้นน่ะผมตั้งใจว่าจะเข้าเมคคาทรอนิกของปทุมวันหลังจากที่ผมจบปวชสามคือพ่อผมก็คะยั้นคะยอให้ผมเนี่ย มาสอบเป็นข้าราชการอากาศก็ไปสอบไปสอบนักเรียนจ่าอากาศก็ไม่ติดตอบนักเรียนจ่าทหารเรือก็ไม่ติดด้วยหอบความสิ้นหวังกลับมาบ้านตอนนั้นยี่สิบเอ็ดแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าผมอะสมัครทหารกองหนุนสมัครเป็นทหารอากาศพอเราได้ไปสัมผัสได้ไปอยู่ในค่ายทหารแล้วจริงๆเริ่มชอบแล้วเริ่มชอบการฝึกแล้วก็มีจ่าคนนึงครับเขาพูดกับผมว่าไม่ลองไปสอบตำรวจดูล่ะนั้นจ่าเขาพูดกับผมแบบนี้เลยตัดสินใจสอบตำรวจด้วยก็ได้หลังจากนั้นผมปลดทหารออกมาเนี่ยตอนปีห้าเก้าผมภาคแรกที่สอบของตำรวจคือภาคแปดอ่าพ่อผมก็ส่งผมไปติวแต่ผมอ่ะผมไม่เอาอะไรเลยไปแค่สิบวันเองที่เราไม่ชอบไม่ติวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยพอเราเข้าไปจริงๆเราเราไม่ชอบการสอนแบบนี้ทีนี้เราไปสอบของภาคแปดผม สอบไม่ได้คะแนนคือหกสิบสี่คะแนนแต่ตอนนั้นคะแนนตัดอยู่ที่เก้าสิบห้าคะแนนรู้สึกอัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบสองนะครับของภาคแปด ก็ไม่ได้ก็ผิดหวังกลับมามาน้ำตาไหลเลยกะว่าเอ้ยเราเราก็พยายามแล้วนะส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ อืมของภาคแปด จากที่อกหักช้ำรัก จาก ภาคแปดกลับมานะครับ อ่าผมก็ยังไม่ยอม ก็คือเฮ้ย ระหว่างรอสอบเนี่ยไปทำอย่างอื่นก่อนดีไหมผมก็เลยไปเรียนปวสต่อที่เดิมนะครับที่กรุงเทพนะครับก็ไปเรียนปวสอิเล็กทรอนิกส์ต่อเหมือนเดิม พอหลังจากนั้นอ่าผมจำได้เลยตอนปีหกสิบ ตอนปีหกสิบผมไปสอบอีกรอบหนึ่ง คือนครบาลนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าเขาบอกก่อนล่วงหน้าในอินเทอร์เน็ตอ่ะหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เขาบอกก่อนล่วงหน้าผมมีเวลาอ่านหนังสือแค่หนึ่งอาทิตย์แต่ก่อนหน้านั้นก็คือผมเรียนผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไงผมทั้งเรียนทั้งทำงาน อ่าเรียนอ่าทำงานเช้าแปดโมงถึงห้าโมงเย็นอ่าหกอ่าหกโมงเย็นไปเรียนถึงสามทุ่มนะครับช่วงนั้นก็ไปไปไปอยู่แบบนี้เสร็จทีเนี้ย เราก็ยังเรียนอยู่เราก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นพอเอาจริงๆเช้าเราก็ทำงานเย็นเราก็เรียนทีเนี้ยเรามีเวลาอ่านหนังสือแค่หนึ่งอาทิตย์ผมก็ต้องจัดตารางว่าให้เรามีตารางอ่านหนังสือด้วยนะครับผมก็จัดตารางเพื่ออ่านหนังสือตอนนั้นคือไม่ติวแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าเรื่องติวติวเราไม่ไม่รู้เรื่องไม่เอาแล้วก็คือ ปุ๊บทีเนี้ยพอหลังจากเราอ่านหนังสือได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ตอนนั้นผมอ่านแบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่ามันมันกระทันชิดมากเลยอ่ะมันกระทันชิดมาก ผมก็ไปสอบสมัครสอบนครบาลทีเนี้ย ผมไปสมัครสอบนครบาล ก็พอสอบนครบาลวันนั้นเราก็คิดว่าเออบางข้อเราก็ทำได้บางข้อเราก็ทำไม่ได้อ่าเหมือนอังกฤษนี่ผมทิ้งดิ่งเลยทิ้งดิ่งทิ้งแบบว่างูอ่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ข้อไข่อ่าสองสี่ข้องูสี่ข้อควายสี่ข้อผมทิ้งดิ่งอย่างนั้นเลยอังกฤษอ่ะที่เหลือก็ไปไปเน้นพวกกฎหมายกับเอ่อคอมพิวเตอร์ผมรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องอ่านเลยคอมพิวเตอร์อ่ะเสร็จส่วนส่วนเอ่อก็ไปเพิ่มพวกความสามารถทั่วไปแล้วก็เอ่อกฎหมายแล้วก็อาเซียนแล้วก็สังคมอะไรพวกนี้ภาษาไทยก็มีได้บ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหม พอหลังจากผมจบตรงเอ่อพอหลังจากสอบเสร็จผลคะแนนออกมาก็คือไม่ติดอีกแล้วแต่ตอนนั้นคะแนนคะแนนตอนที่ไปสอบภาคแปดหกสิบสี่คะแนนใช่ไหมตอนนั้นคะแนนผมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด อ่ารู้สึกวันนั้นนครบาลจะตัดอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดหรือแปดสิบเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว คะแนนเอ่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อยี่สิบหกอ่านครบาลตอนนั้นหนึ่งต่อยี่สิบหกผมอ่าก็ประมาณนั้นผมก็ อกหัก ช้ำมาอีกกลับมาอีกทีนี้ผมก็นั่งผมก็แบบแฟนก็อุตส่าห์ไปรอใช่ไหมผมก็เออแบบ ไม่รู้จะเอาไงแล้วคือตอนนั้นตัดใจแล้ว ตัดใจเลยยอมแพ้ก็คือ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว พอ คือเสียเวลาเราเอาเวลาไปทำคิดคิดแบบว่าคิดแบบเข้าข้างตัวเองนะคิดแบบเข้าข้างตัวเองว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ไปทำงานตั้งใจทำงานเก็บเงินดีกว่าคิดอย่างนั้น พอเราทำงานได้หนึ่งปี ผมผมเสียเวลาไปหนึ่งปีเลยตอนนั้นคือหนึ่งปีผมผมก็ไม่ได้สอบตอนปีหกหนึ่งผมไม่ได้สอบ ผมไม่เอา มาพอไอ ตอนปีพอเริ่มมาตอนปีหก หกสองเนี่ย ปีหกสอง อ่ะ ทีนี้แฟนผมเป็นคนพูดกับผมว่า พี่ ลองไปสอบตำรวจดูอีกสักครั้งไหมยังมีโอกาสอีกตั้งสองปีนะพี่เพราะตอนนั้นผมเข้าผมเข้ายี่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 หกแล้วผมจะเข้าผมย่างเข้ายี่หกถ้าปีหกสามผมก็เข้ายี่หกแล้วอะตอนนั้นอะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเอา เอาสอบก็สอบ แต่รอบนี้ผมก็ตั้ง ปณิธานสัญญากับแฟนไว้เลยว่า รอบนี้ เป้าหมายคือชัดเจนมากรอบนี้ ผมจะเข้าห้องสอบเป็นครั้งสุดท้าย แล้ว ปีหน้า จะไม่มีการมานั่งสอบอย่างนี้แล้วผมต้องไปอยู่ในโรงเรียนแล้วปีหน้าผมต้องไปอยู่ในโรงเรียนแล้วแฟนผมก็ออกค่าตั๋วให้ไอ้ค่าค่าเอ่อค่าสมัครสอบแฟนออกให้ค่าน้ำมันแฟนออกให้ นะครับแล้วแฟนผมก็ไปนั่งรอระหว่างทางที่ว่าเวลาผมไปสอบวันนั้นนครบาลสอบที่มกรุงเทพธนบุรีนะครับผมก็เข้าไอ้ไอ้ เอ่อ ก็มาสมัครสอบของตชด.